ความกว้างด้านหน้าครับ33เมตรครับลึก 27.10 ครับที่ดินอยู่บ้านสันปุเลยหมู่4ครับที่ตรงนี้ห่างจากสนามบิน24กิโลห่างจากเซ็นทรัล14โลห่างจากสิงห์ปาร์ค 5.4 กิโลนี่ครับน้ำประปามีครบครับนี่ยังต้นพริกไทยนะแม่ต้นทุเรียนครับนี่ครับแล้วก็มีบ้านสวนอีกหนึ่งหลังครับอันนี้แม่ตั้งขายไว้แต่ใดก็
หัวหน้าเขียนในโฉนดท่านตัวไหน800,000
800,000นะ
เจ้า
2งาน 800,000นี่เนาะ สวัสดีครับวันนี้จะพาไปดูที่ดิน
บ้านสวน
บ้านสวนครับเนื้อที่2งานครับ เริ่มต้นจากเรียวกังนะครับเรียวกังอยู่ตรงนี้ครับ ถึงตรงเรียวกังแล้วเลี้ยวซ้ายครับ ครับไปถึงแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินครับ ที่ดินอยู่บ้านสันปุเลยหมู่4ครับ ที่ตรงนี้ห่างจากสนามบิน24กิโลห่างจากเซ็นทรัล14โลห่างจากสิงห์ปาร์ค5.4กิโล เข้าจากถนนเอเชียอยู่ประมาณ 2.4 โลครับห่างจากเรียวกัง850เมตรครับ ตรงที่เข้ามาจากเรียวกังเมื่อกี้ครับ เลขโฉนดเลขที่16342ครับ หน้าสำรวจ6780เลขที่ดิน1011ครับ ที่ตั้งอยู่บ้านสันปุเลยครับอำเภอแม่ลาว ตำบลบัวสลีอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับเนื้อที่2งาน เป๊ะเลยครับ ราคาประเมิน กรุณาตรวจสอบข้อมูลจาก กรมธนารักษ์ครับ ที่ดินตรงนี้ล้อมรั้วไว้หมดแล้วครับ ที่จะอยู่ติดกับ ไร่คุณหมออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ตรงที่จะเป็นบ้านสวนครับ นี่ครับติดกับบ้านสวนดอย ตรงข้างนี่จะเป็นถนน สาธารณะเนาะ
สาธารณะเราเจ้านี่เข้าบ้านปกำนันไผ่กับบ้านคนอยู่นี่หลายหลังอยู่
สุดซอยก็ครับ ซอยเป็นสุดในนี่กะอ๋อทางตัน
ซอยเป็นโซนไหนนี่แต่ว่าเป็นบ้านหลายคน
อ๋อบ้านพ่อกำนันอย่างอยู่ในนี่เนาะ
ก็จะเป็นทุ่ง เจ้า กำนันอบต
ครับครับ อ๋อ
เนี่ย อันนี้กับบ้านหมอเนี่ยปกติอยู่เนี่ยนะ
อ๋อครับ นี่เป็นหัวบ้านเลยเนาะ
เราเป็นปากซอยเลย
น้ำประปาครบเนาะ
มีเจ้า
ตรงด้านข้าง <coughs> ตรงนี้ก็มีน้ำประปาครบครับ นี่ครับน้ำประปามีครบครับ ท่อน้ำประปาท่อใหญ่เลยครับอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงข้างก็จะเป็น ไอ ฟาร์มไก่ชนครับ แล้วก็ข้างในเป็นบ้านของลุงกำนันครับ เราจะเข้าไปดูในที่กันครับ
โอ้ของฟัง
นี่ยังต้นพริกไทยนะแม่ นะ
ต้นอย่างมันไดมันต้นสมุนไพรบ้านสเบตอ่ะแกว่าถ้าขายแล้วแกจะเอาไปสักสองสามต้น
<laughs> <laughs> ข้างในก็ จะเป็นสวน พืชผักสวนครัวครับสวนสมุนไพรครับ2งานพอดีเป๊ะเลย นะครับเข้ามาข้างในก็มีโอ้โห มีต้นอะไรตากบต้นทุเรียนครับนี่ครับ ต้นทุเรียนต้นไผ่ นะครับก็ติดสปริงเกอร์ไว้หมดนะครับ นี่ครับหลักโฉนดก็อยู่สุดตรงนี้นะครับตามแนวรั้วเลย แล้วก็มีบ้านสวนอีกหนึ่งหลังครับ บ้านสวนหลังเล็ก เนื้อที่2งานเป๊ะครับ มี1ห้องกับ1ห้องน้ำครับ ที่ก็ถือว่าอยู่ในชุมชนอยู่ครับเพราะว่าข้างในมีบ้านคนเยอะอยู่ ต้นกระท้อนครับต้นกระท้อน2ต้น3ต้นครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้แม่ตั้งขายไว้แต่ใดก็
เขานั่นเขียนในโฉนดเพิ่งจะให้800,000
800,000นะ
เจ้า
2งาน800,000นี่เนาะ
คุณยัง
โอเค อ๋อมันล้อมหัวอย่างคนเดียวมั้งเนาะ
เจ้า
การล้อมหัวเสี่ยงไป หลายกันเนาะ
โอ้ หลายหมื่น
3-4 หมื่นนั่นก็
โอ้หลายอยู่เกือบแสน
<laughs> เกือบแสนไง
เออ
ไอ้ด้านข้างไอ้ด้านหน้า ขนาด ความกว้างด้านหน้าครับ33เมตรครับ ลึกฝั่งซ้ายครับฝั่งตรงนี้ครับ ลึก 22.50 ฝั่ง ขวา ลึก 27.10 ครับ ด้านหลัง33เมตร34เมตรครับ ก็จะประมาณนี้ครับโอเคสวัสดีครับ